ครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ มื้อนี้นำพาพี่น้องเขามาเบิ่งมาชมช่องหนองแสงชาเนล นะครับ มื้อนี้นะครับผมก็ขอ อนุญาตนะครับโทร หาปู่วัดป่าอุดรนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ ให้ทางช่องมา เป็นสะพานนะครับเป็นสื่อกลางให้กับพี่กับน้องกับ FC นะครับได้มีโชคมีหมานกันแต่ละงวดแต่ละงวดนะครับ ก็มีตัวเด็ดตัวดีตัวเด่นๆมาปั่นพี่ปั่นน้องมาปั่นกับ FC แฟนช่องนะครับกันสุงวดสุงวดนะครับสำหรับปู่วัดป่าอุดร สำหรับวันนี้นะครับกะ ผมกะสิขออนุญาตโทรนะครับ โทรหาหลวงปู่เพิ่นนะครับเพิ่นสิมีแนวทางจังไดให้ทางช่องมาเผยแพร่บ่หรือว่าเพิ่นสิมีตัวดีตัวดีบ่นะครับ เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนำนะครับเนาะนะครับก็ อย่าเผลออย่าพลาดนะครับก็อย่าลืมกันแล้วกันนะสำหรับ ทางช่องเฮาก็ขอนะครับขอแห้งศรัทธาขอแห้งเอื้อแห้งใจน้ำพีน้ำนองนะครับกดติดตามให้น้ำแน่นะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ เอาพาพี่พาน้องไปฟังไปเบิ่งกันแล้วกันปู่เพิ่นสิว่าจังใด
ฮัลโหล
นมัสการปู่เป็นจังไดเนาะคือเป็น เงียบๆเนาะหวนนี่ฮ้อนหลายบ่ปู่
เอาท่านได้นะกูจะคิดไปเลย
บ่ทันได้จะคลิปเด้ปู่เอ้ย
โอ้
<laughs> ผมหาจังหวะเวลาอยู่ช่วงนี้
โอ้โอ้โอ้เขาเจ้าก็เขามาเอาหลายเด้
บ่
เขาเจ้าเขามาหลายช่องเขาเจ้าก็เขามาหลายอยู่ท่านหลานไปล่ะ
กำลังเริ่มเลยปู่
บ่ส่งมาน้ำปูถึง
บ้านติ
นะ
บ่เลยปู่บ่เลยครับ
โอ้ย
<laughs> พอดี
บ่อยู่หั่นเลยงวดที่ผ่านมาได้มาเอาน้ำปูบ่หั่น
บ่ได้ไปปู่
บ่ได้โทรมาเอาบ่
โทรไปอยู่มันบ่เข้าพอดีสุดปู่ให้ผมไหมครับ
โอ้ บ่ได้เอามาชุดที่หลังเนาะ
ครับ
มันก็บ่หลุดกันจักกี่มื้อเด้ตอนมาที่หลังก็เลยโอ้
ครับบ่ บ่
เบอร์โทรปู่อาจารย์ปู่มันโทรมาบอก
โอ้
เพิ่นก็พุ่มปู่นี่ล่ะไปบอกเพิ่นอยู่พุ่นก็เลย
ครับครับครับ
ก็ไปบอกเพิ่นอยู่พุ่นบอกว่าอยู่เบอร์โทรมอมเด้อว่าซั่นเพิ่นเป็นอาจารย์ปู่นะ
เออเป็นผู้ใหญ่กว่า
เพิ่นเป็นอาจารย์ปู่วัดป่าอุดรนี่นะเพิ่น
ครับครับผมครับครับ
ปู่แก้ว
โอ้
เพิ่นอยู่ภูแก้วเพิ่นอยู่ในถ้ำพุ่นละอยู่ในภูพุ่นละ
ครับ
เลยโทรมาบอกปู่ คือปู่แก้วอยู่พูนอยู่ในปู่ในถ้ำบ่ล่ะ
ครับ
วันนี้โทรมาบอกปู่ว่าดันปู่ฝันแม้ว่าท่านฝันว่า เบอร์โทรศัพท์มอมแล้วว่าท่านเพิ่นก็เลยมาเอาแต่ทางหน้าบัดนี้เพิ่นว่าเอาทางหน้าเด้อว่าท่าน06
06ครับปู่
0660ว่าท่าน
อ๋อ
บัดนี้ปู่ก็เลยว่าโอ้ย เลขที่ไหนมันจะไปออกข้างหน้าซะหรอก ตอนเพิ่นโทรมาบอกกันน่ะ
ครับผมครับ
ปู่บอกว่าเลขโทรศัพท์นี่มันจะเอาทางหลังซะหรอก บ่หรอกปู่ทางหน้าซะหรอกเดี๋ยวผมจะเอาทางหลังปู่ทางหน้ารถซะหรอก
<laughs>
ก็เลยว่าเอา873นั่นแหละเลยบอกทั้งช่องเขียนลงพอดีเลยทั้งช่องเขามานะ
โอ้ครับ
แต่เกาเหล็กปูรถสับขันฝันเกี้ยวนี่มันจิตออกงวดนั้นก็ว้าย งวดนั้นก็ปูกับฝันจังซี่ล่ะแตกกระจายเลยปูไปบายเป็นขูออกมันนะเปี้ยออกมันนะปู
ครับ อ่านโทรศัพท์ปู่นั่นติในฝันบ่ครับปู่
ออกเปี้ยออกมันนะ งวดนั้นมันก็ออกทั้งงานนั่นนี่
ครับ
โอ้ทั้งกลางนั่นนี่งวดนั้นมันออกกัน นี่ยังละ083เราก็ทั้งกลางกับ883หรือ830นี่แหละ
ครับครับ
งวดนั้นออกทั้ง บนทั้งล่างแล้วเป็นครึ่งงวดนี่แหละ
เออ
เป็นแค่นั้นก็งวดนี้เลยฝันเกี่ยวเรื่องทับปูเป็นกันนะ
จังว่าโอ้ยออกตรงคักโพดอันเบอร์โทรศัพท์ปู่ก็ได้ซั่นดอก
จังว่านั่นแล้ว ออกทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ทั้งเมื่อเข่าสามตัวเต็มๆพร้อมหมดแล้ว
ครับเข้าสามตัวเต็มๆแล้วปู่มันเป็นแต่โอ้ย
ทั้ง73ทั้ง873มัน
ไปเตี้ย
ไอ้ว่าบ่มีบ่ กันมัน นั่นน่ะหาบนเหยียบบ่มีเลยวันต่อไปแตก
ครับเป็นนักมวยบ่ปู่ <laughs> จัง
มัน
ว่าผมมาเบิ่งเอ้าเบอร์โทรปู่คือเข้าคักแท้ซั่นดอกประเทศมันออกแล้วแล้ว
โอ้ยก็บ่โทรมาเอาซ้ำ
โอ้ย บ่
รอบสองเนาะ
ผมก็บ่กล้าโทรไปดูเพราะว่าปู่ก็ยังว่า ว่าก็สิโทรไปดูหลายปู่ก็ย้านปู่ว่าให้
บ่เป็นหยังเพราะว่าปู่ก็บอกว่าปู่ก็บอกทั้งช่องตลอดได้บอกว่า
<laughs>
ไอ้ที่แรกเนี่ยก็ให้เป็นแนวทางไปก่อนแต่ว่าปู่ต้องมีโค้งสุดท้ายตลอดนะคือวันที่หนึ่งนี่
ครับ
ปู่จะมีให้ตลอดเลยวันต่อไป
ครับ เอาวันที่หนึ่งนะปู่เนาะ
วันที่หนึ่งนี่ปู่จะมีให้ตลอดเลยเพราะว่าโดยมากเขาเจ้าก็มาเอาสองเทียสามเทียวันนี้แต่ละช่อง
ครับ
เราติดตามกันนะ
ครับผมครับ
เราติดตามมาการเปลี่ยนแปลงกันยังไปของปู่มันจะเป็นอย่างนั้นนะ
เดี๋ยว ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะปู่เนาะ
เขาเจ้าเขามาแต่ละช่องนี่สองเทียสามเทียพวกนี้มาเอาที่แรกแล้วก็มาเอาตอนกลางเมื่อสุดท้ายเขาเจ้าบ่ได้มาเขาเจ้าก็
ครับ
โทรมาเอาน้ำปูอีกนะ
ครับ
เป็นอย่างนั้นนี่เพราะเป็นว่าเจียวทีเดียวเร็วเลยนะ
<laughs> ผมรู้จักเป็นยังไงเป็นส่งเกียงใจว่าได้วันหนึ่งอะนะปู่หลด
มันต้องติดตามนะ บ่ละกันทั้งช่องมากผู้ว่าอย่างไรเราก็ต้องเกรงใจคือผู้แห่งอย่างไรเอาไปฝาก
<laughs>
FC ให้เพิ่นได้ถึงหมดประเทศนะ
ให้ ให้เพิ่นพิจารณานะปู่เนาะให้
แม่นผู้บ่เคยแพงเสีย
เพิ่นโชคเพิ่นหมานเนาะปู่เนาะ
บางช่องนี่ว่าผู้แพงผู้บ่เคยแพงจะเสียตัวเลขนะ
ครับ
บางเรื่องหันผู้เน้นอะไรผู้บอกว่า เอาไปจองป้ายแดงเลยทุกจังหวัดเลยผู้บอกนะ
ครับ
ปานนั้นนี่ผู้เน้นไหนมันก็ไปย่ำผู้เน้นไหน แต่ว่าโดยมากคนจะบอกใครเสียผู้นะ
บ้าคือสิบ่เชื่อปู่
จะมันเป็นบางคนแหละว่าผู้เชื่อเจ้าเชื่อก็เจ้าก็ได้น้ำหมดละ
ครับ
แต่ผู้บ่เชื่อผู้บ่นั่นก็ ว่าผู้บ่หลายสินะ
เออครับ
เว้าขึ้นไปนะมันบ่แม่นมัน4 โมงแลงออกมาเห็นแต่
มันก็ มันก็
ปากบ่ได้แล้วล่ะ
<laughs>
ทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัว
โอ้ยก็จังว่าผมเห็นแต่เที่ยสุดท้ายผมมาเบิ่งเบอร์โทรปู่เอ้า
ว่าหามีบ่ซั่นหรอกคือผู้ให้
มันคือคักแท้เนาะเบอร์โทรปู่ซั่นดอกคือเขาคักเขาแน่ซั่นดอก <laughs> บาดนี้มีจักชุดปู่งวดนี้
เอางวดนี้ผู้ก็ งวดนี้ก็คือ ผู้แก้วเนี่ยอาจารย์ผู้นี่เพิ่นเอาเข้าไปนั่งในโบสถ์แล้วเพราะว่าที่เรียกไล่มามันบ่ชัดเจน
ครับ อาจารย์ปู่แก้วติครับ
คือปู่แก้วเพิ่นอยู่ในภูในผาเพิ่นผู้จังนึงเข้าใจว่าอยู่กุมภานี่มันบ่แม่น
โอ้ โอ
อัน้ ปู่แก้วเนี่ยมันคนละอย่างกันเด้อ
โอ้ครับ
ปู่กูแก้วน่ะมันคนละอย่างกันบ่แม่น
โอ้ปู่กูแก้วคนละคน
เพิ่นคือแก้วคือกันนะ
ครับคนละรูปบ่ครับคนละองค์บ่ครับ
คนละลูกผู้จังนึงว่าปู่กูแก้วมันบ่แม่น
ครับ
ปู่ก็สิแจ้งข่าวอยู่ในนี่เลยเด้อ
ครับผมครับครับเอา
ปู่กูแก้วนี่บ่แม่น
อืม
อันนี้เพิ่นชื่อปู่แก้ว
ปู่แก้วซื่อๆเนาะปู่เนาะบ่มีกูเนาะ
ปู่แก้วซื่อๆมีท่านช่องหนึ่งเขามาเอาเพิ่นโทรมาเอาเพิ่นบ่เข้าใจนะ
ครับผมครับ
ปู่ก็เลยสิแจ้งนี่ล่ะท่านช่องนี่ล่ะว่าคือบ่แม่นปู่กูแก้วเด้อ
ครับ
ปู่แก้วซื่อๆเราชื่อปู่แก้วซื่อๆปู่อยู่พุ่นน่ะอยู่ในถ้ำในภูพุ่นน่ะ
ครับผมครับ ครับผม
บ่แม่นปู่อยู่อำเภอภูแก้วเด้ เอาผู้ลงตัวเลขเลยนะผู้สิบอกเด้อ
ครับผมครับเตรียมแล้วครับ
มันจะเพิ่นจะเข้าไปตรวจตอนนี้บวชแล้วเพิ่นจะ ที่แรกมันเป็นเรียนล่างนะเพิ่นว่ามันบ่ชัดเจน แล้วนี่เขาไปสวดอยู่ในโบสถ์ตั้ง 2-3 ชั่วโมงพุ่นน่ะ
โอ้ครับ
มันมีอยู่285
285
284
284
282
282
อันนี้เป็น3ตัวบัดนี้เอา2ตัวบัดนี้
ครับ สองตัวนี้บนล่างหรือบนล่างหรือบนปู
สี่ ก็เป็น2ตัวก็บ่รู้ว่าบนล่างแต่ว่าให้เอาเขียนไปก่อน
โอ้ครับ ครับผมครับ
มันเป็นมี3ตัวแล้วก็2ตัวนะ
ครับผม
2ตัวนี่04
04
แล้วก็42แล้วก็24กลับน้ำ
42 24
แล้วก็38
38
แล้วก็33
33
นี่เลข2ตัวเนี่ยอันผมยินเสียงโม่ภูเขาปูบ่
อันนี้ก็ปู
เสียงดังตุ๊ดๆบ่เมื่อกี้นี่
บ่ได้ยินเลยล่ะปูผมบ่ได้ยินดิ
บ่ได้ยินแต่ว่าคือปูบ่รับสายเพิ่นคือเฮาลงช่องอยู่ปู่แก้วแล้วโทรมาหาปู่
ครับผม โอ้ปูแก้วบ่ครับ
ปู่แก้วอาจารย์ปู่นี่ล่ะ
โอ้ครับ
เพิ่นโทรมาหาปู่ปู่ก็เลยบ่รับนะเพราะว่ามันสิเป็นตาดตอนคือกำลังลงให้โยมอยู่นะ
ครับ ครับผมครับ มีเท่านี้บ่ปู่มี
นี่ละก็ว่าบัดนี้ผู้เน้นบัดนี้ผู้เน้น
เอาเน้นครับเน้น
ผู้เน้นในหางหนึ่งคือ284วงกลมแดง
284
284วงกลมแดงแล้วก็42ผู้เน้นในอีกคู่หนึ่ง
4
42นี่เน้นล่างเลย
42
เน้นล่างเลย
อ่ะ42เน้นล่างปู
เน้นล่างนี่แหละผู้เห็นในบนหางหนึ่งล่างหางหนึ่งผู้เน้นให้นะ
ครับผมโอ้แสดงว่าเลขสองตัวนี่เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างนะปูเนาะ
ช่วงนั้นเล่นแล้วแต่ที่เล่นบนเล่นล่างได้นะ
ครับครับครับแต่ว่าพิเศ
คือผู้เน้นให้แล้ว 42นี่ผู้เน้นให้
ษคือ42 กับ84เนาะปูเนาะ284เนาะ
แมน
ครับ
284เนี่ยบน
ครับผม
42นี่ไอ้เน้นล่างผู้เน้นให้เม็ดหนึ่งที่กัน
ครับ
บางทีเพิ่นว่าฝันเพิ่นฝันวันนี้เพิ่นก็ฝันอีกว่าฝันว่าไฟโทรศัพท์ผู้ใหม่เครื่องนึงว่าท่าน
โอ้
วันนี้ทั้งช่องเขามาเพิ่นเลยจับออกเอาจับอีกคู่นึงแล้วเป็นคู่กันกันได้เด้อ
ครับผมครับ
มันมีอยู่083แล้วก็833
083แล้วก็833
833ก็อยู่กลางโทรศัพท์ผู้นี่มันมีเลขตัวนี้นะเพิ่นเลยเอาไว้
ครับ อันนี้เป็นชุดกัน
อันนี้ผู้ก็เลยเดี๋ยวบอกหมดนะ
เนาะปูเนาะตัวนี้เนาะ
เป็นตัวกันก็ได้เพราะว่าเพิ่น ฝันว่า โทรศัพท์บ่ใหม่เหลืออยู่ครึ่งนึงว่าซั่นเพิ่นว่ามื้องวดนี้
โอ้ครับ
แต่ว่าตัวที่ผู้มั่นใจคือ ลงเลขไป3คู่นี้แล้วก็ผู้เลยมาฝันว่าเห็นพระเขาผู้เลยมั่นใจนะ
โอ้ครับ
1 2 3เลข3ตัวก็มี3คู่1 2 3ที่เลข2ตัวก็มีคู่3ที่คู่นี่นะผู้เลยมั่นใจสุดดีละ
1 2 3 ครับ
ไกลได้เวลาไปนะเพิ่นโทรมาอีกหาผู้อีกเทียสองแล้วนี่
ได้แล้วปูได้แล้วครับครับ
เอาจำนี่เนาะไอ้มีโชคมีหมันเด้อ
ครับผมครับ
จับเงินแสนเงินล้านผู้ผู้คนเด้อทั้ง FC เอ็มพินเด้อ
ครับ ครับผมครับ
เจริญพร
ครับนมัสการครับ
เจริญพร
ครับนี่ก็คือ ชุดตัวเลขของหลวงปู่วัดป่าอุดรนะครับเพิ่นเมตตาทางช่องน้องแสงชาแนลเฮานะครับ ได้มาแล้วสำหรับงวดนี้นะครับเนาะ ก็มีนะครับมีก็คือ285 248นะครับ282ชุด2ตัวก็มีอยู่04 42 24แล้วก็38 33นะครับก็ มีชุดกันนะครับชุดกันก็คือ083แล้วก็833นะครับสำหรับเพิ่นเด็ดๆนะครับวงกลมมาเรียบร้อยก็คือชุดตัวเพิ่นมักเพิ่นชอบแล้วก็ชุดตัวเพิ่นคาดว่าน่าจะมานะครับคือ284ข้างล่างนี่เป็น42เอาแคปหน้าจอไว้นะพี่น้องนะแคปหน้าจอไว้นะครับ เอาแคปหน้าจอไว้ก็แล้วกันนะสำหรับพี่น้อง FC แฟนช่องน้องแสงชาแนลเฮาผู้เขามาเบิ่งมาชมแล้วนะครับก็แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ นะปู่เพิ่นได้ให้มาแล้วทั้ง ปู่วัดป่าอุดรครับงวดก้อนเขาเบอร์โทรเพิ่นไหมครับ เข้าเบอร์โทรเพิ่นเต็มๆเลยนะครับเนาะ เข้าเบอร์โทรเพิ่นก็คือว่าหั่นล่ะเนาะ บางคนก็โชคมีโชคมีหมาน บางคนก็คือว่าหั่นน่ะเนาะ ก็ยังบ่ได้ถึงวางถึงคราว ยังบ่ได้ถึงช่วงดวง <laughs> ดวงหยังล่ะ ดวงที่เด่นๆ มันต่อไปนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ ขอบคุณหลายสำหรับพี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งมาชม ช่องหนองแสงชาเนลเฮานะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งมานะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ให้พี่ให้น้องมีโชคมีหมานกันสุขุสุขคน คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ